พอสุดท้ายพอทำบุญเสร็จตามนั้นถ่ายรูปอะไรไปให้ดูแล้วปึ๊บก็อาจารย์ก็จะไปนิมิตในวันพระ
อืม
จะต้องเป็นวันพระด้วยเท่านั้นเอาแล้วอย่างเงี้ยแต่ละครั้งในการนิมิตเนี่ยได้กี่เคสคะ
อ่า วันพระ โอเพียบเลย
แล้วเขาจำได้ยังไงคุณพี่
เต็มเลย ว่านี่ไงที่แปลกนะที่ Amazing ที่พี่หนุ่มก็บอกคนดูนะบอกว่า
อ่า
เรารับรู้ไปด้วยกันแล้วเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันว่า <laughs> อาจารย์ทำได้ยังไง
ได้ยังไง
อืม
เออพี่พี่ผมเพราะว่าวันวันนั่งเนี่ยสมมติว่ามีมีคนมาหาห้าสิบคนใช่ไหมคนมาหาห้าสิบคนเนี่ย
อ่า
ที่อยู่ของเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอย่างน้อยกี่คนนะต้องลองนึกว่าคนหนึ่งอย่างน้อยต้องมีห้าถึงเจ็ดคนนะ
อืม
แล้วบอกไปเนี่ยชื่อนามสกุลบ้านเลขที่อำเภอตำบล จังหวัดคนหนึ่งเนี่ยมีเจ็ดเจ้ากรรมนายเวรนะ
อืม
ห้าสิบคนมีแล้วพี่หนุ่มก็ถามอาจารย์บอกอาจารย์แล้วอาจารย์จำได้ไงไม่รู้ก็จำได้แต่จำมาพอบอกปุ๊บลืมแล้วนะ
อืมเขาก็จะลืม
ลืม